คุณผู้ชมคะ วันนี้รายการ Most Exclusive Special นั้นถือว่าเป็นพิเศษจริง ๆ ค่ะ เราจะได้พูดคุยกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง ที่จะมาบอกเล่าและถ่ายทอดให้ทุกท่านนั้น ได้รู้จักกับพิพิธภัณฑ์พระราม 9 รวมไปถึงหน่วยงานแห่งนี้ที่ท่านเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่ง นั่นก็คือองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกันให้มากยิ่งขึ้นค่ะ จะว่าไปแล้วนะคะ ท่านถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์การทำงานที่หลากหลาย ทั้งบทบาทของการเป็นวิศวกร อาจารย์มหาวิทยาลัย คณบดี ผู้เชี่ยวชาญระดับสูง และล่าสุดกับตำแหน่งอันทรงเกียรติ นั่นก็คือการมาเป็นผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ท่านจะมีวิสัยทัศน์อย่างไรในการขับเคลื่อนหน่วยงานแห่งนี้ และพิพิธภัณฑ์พระราม 9 ที่อยู่ในความรับผิดชอบของทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติจะเป็นอย่างไร ตามดิฉันมาพูดคุยกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาพบเจอตัวจริง คงต้องขออนุญาตเรียนถามไปถึงไฮไลท์สำคัญเลย นั่นก็คือเรื่องของพิพิธภัณฑ์พระราม 9 หลังจากที่ท่านเข้ามารับตำแหน่งที่นี่ค่ะ ที่มาที่ไปเลยของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ
คือที่มาที่ไปของพิพิธภัณฑ์พระราม 9 ก็คือเราก็อยากที่จะให้มีพิพิธภัณฑ์หรือว่าสิ่งแหล่งเรียนรู้ที่จะเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่
ค่ะ
9 นะครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของโครงการพิพิธภัณฑ์พระราม 9 วันนี้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็จะ ทำพิพิธภัณฑ์กันในลักษณะที่ว่าเป็นพระราชกรณียกิจบ้าง
ค่ะ
เป็นพระราชประวัติบ้าง แต่ว่าในส่วนของพิพิธภัณฑ์พระราม 9 เนี่ย ก็จะเป็นส่วนที่นำหลักการทรงงานของพระองค์ท่านเชื่อมโยงกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมโยงไปสู่
อืม
ผลงานที่ออกมาเป็นโครงการตามพระราชดำริต่างๆครับ
ค่ะ สิ่งนี้คืออยู่ในส่วนหนึ่งที่เป็นหนึ่งโซนเลยของพิพิธภัณฑ์พระราม 9 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นโซนที่เรียกว่าเป็นโซนไฮไลท์ของเรา
ค่ะ อืม
พิพิธภัณฑ์พระราม 9 ก็จะเริ่มตั้งแต่โซนที่เรียกว่า Our Home บ้านของเรา
ค่ะ ค่ะ
กำเนิดสุริยะจักรวาล
อืม
ไล่จนมาถึงว่าโลกของเราเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ตรงไหนในนั้น แล้วมันมีลักษณะยังไง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
และถัดมาส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของชีวิตของเรานะฮะ Our Life ก็จะเกี่ยวข้องกับว่าคนเมื่ออยู่ในโลกเนี่ย คนเขาอยู่ส่วนไหนของโลกกันบ้าง
ค่ะ
และในแต่ละส่วนเนี่ยเขาอยู่กับธรรมชาติแบบไหน
ค่ะ
อยู่กับความหนาว อยู่กับป่า อยู่กับความร้อน อยู่กับทะเลทราย
ค่ะ
พวกนี้ และการที่คนอยู่กับธรรมชาติพวกนี้ มันทำให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมผลกระทบกับธรรมชาติอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมาโยงมาโซนสุดท้าย ที่เรียกว่า Our King
ค่ะ
ก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ค่ะ
9 นะครับที่เกี่ยวข้องกับหลักการทรงงานของท่าน
ก็เป็นเรื่องราวที่มากว่าจะมาเป็น 4,000 กว่าโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชท่านได้ทรงทำไว้ให้กับประชาชน สิ่งที่ประชาชนจะได้เรียนรู้จากพิพิธภัณฑ์พระราม 9 แห่งนี้ล่ะคะ อะไรคือสิ่งที่เขาจะได้รับกลับไปบ้าง
ถ้ามองในส่วนของ หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่
ค่ะ
9 นะครับเราก็อยากที่จะให้เห็นว่า ทุกๆงานทุกๆโครงการที่ท่านได้พระราชทานมาให้กับประชาชนชาวไทยเนี่ย ล้วนมีหลักคิดมีที่มาทางกระบวนการวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลย
ค่ะ อืม
เราก็จะเห็นว่าเวลาที่พระองค์ท่านทรงถือแผนที่
ค่ะ
ถือ วิทยุสื่อสาร หรือว่าการที่ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปในที่ต่างๆได้สอบถามกับประชาชนในพื้นที่
ค่ะ
ได้สอบถามกับนักวิชาการเก่งๆที่อยู่รอบๆตัวท่าน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้สังเคราะห์งานขึ้นมานะครับจากข้อมูลเหล่านี้จากวิชาการจากหลักวิชาการ
ค่ะ
แล้วก็จากการทดลองปฏิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการส่วนพระองค์ในสวนจิตรลดา
ค่ะ
หรือว่าโครงการต้นแบบต่างๆกว่าที่จะมาเป็นโครงการพระราชดำริที่จะพระราชทานให้กับประชาชนคนไทยนำไปใช้นำไปเปลี่ยน สุขภาวะสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
ค่ะ อืม
มันมีกระบวนการแล้วทุกๆกระบวนการอันนั้นอ่ะมันเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ทั้งนั้น
ค่ะซึ่งก็ถือว่าพิพิธภัณฑ์พระราม 9 ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้อยู่ในห้วงเวลาที่เหมาะสมมากๆก่อนที่จะเข้ารายการเมื่อสักครู่นี้สอบถามแล้วเสร็จในปี 2562 โดยประมาณใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับเราก็คิดว่าตอนนี้เนี่ย เราดำเนินการได้เร็วกว่าแผน
อืม
นะครับก็เป็นที่น่ายินดีว่าภายในปี 2562 ประชาชนชาวไทยก็จะได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็ได้มา สนุกสนานกับการที่ได้ชมพิพิธภัณฑ์พระราม 9 นะครับ
แต่นอกเหนือจากนั้นในพื้นที่แห่งนี้ในฐานะที่ท่านผอ.เข้ามารับตำแหน่งในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่พิพิธภัณฑ์พระราม 9 เท่านั้นยังมีแหล่งเรียนรู้อื่นๆที่ประกอบอยู่ในเทคโนธานีแห่งนี้มีพิพิธภัณฑ์อะไรบ้างคะท่าน
ปัจจุบันเรามีอยู่ 3 พิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์แรกก็คือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์หรือที่เราเรียกกันว่าตึกลูกเต๋า
ค่ะ อ่า
นะครับซึ่งเป็นตึกแรกเป็นอาคารแรก
ค่ะ
นะครับของอพวช.ในนั้นก็จะมี การแสดงมีนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์พื้นฐาน
อืม
มีห้องทดลอง
ค่ะ
ทำเวิร์กช็อปเล็กๆ
ค่ะ
เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กๆและเยาวชนรวมไปถึงครูวิทยาศาสตร์ด้วย
ค่ะ
นะครับเรามีพิพิธภัณฑ์แห่งที่2ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก บุคลากรที่มีชื่อเสียงหลายๆท่านเช่นคุณหมอบุญส่งเลขากุล
ค่ะ
หรืออาจารย์กิติทองลงยา
ค่ะ
นะครับที่ เราได้ที่ท่านได้มอบชิ้นงานมอบผลงานงานวิจัยต่างๆไว้ให้กับชนรุ่นหลัง
ค่ะ
นะครับก็เป็นหน้าที่ของทีมงานของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเนี่ยที่จะช่วยกันสืบทอดแล้วก็ถ่ายทอดความน่าสนใจของธรรมชาติวิทยาเนี่ยให้กับน้องๆรุ่นหลังๆต่อไป
ค่ะ ค่ะ
พิพิธภัณฑ์อันที่3ที่เราเปิดดำเนินการแล้วก็คือพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ
อืม
ซึ่งผมคิดว่าก็เป็นพิพิธภัณฑ์ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
ก็จะเริ่มตั้งแต่ความเป็นมาของการสื่อสารแต่ก่อนเราสื่อสารกันด้วยอะไร
อืม ค่ะ
นะครับอาจจะด้วยหนังบ้างด้วยภาพเขียนบนกำแพงบ้าง
ค่ะ
ไล่ไปจนถึงปัจจุบันที่เราสื่อสารกันด้วยระบบไร้สาย
ค่ะ
นะครับอยู่ได้ทุกที่ทั่วโลกติดต่อกันได้ตลอดเวลา ทั้ง3พิพิธภัณฑ์เนี่ยก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เราจัดแสดง
ค่ะ
ในปัจจุบันแล้วก็อย่างที่เรียนไปก็คือว่าในปี 2562 เราก็จะมีพิพิธภัณฑ์พระราม
ค่ะ
9 ขึ้นมาเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ค่ะ ค่ะ
9 นะครับแล้วก็อีกประมาณสัก 5 ปีเราก็จะมีสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นฟิวเจอเรียม
อืม
เป็นพิพิธภัณฑ์นวัตกรรมแห่งอนาคต
ค่ะ
ซึ่งจะกระตุ้นให้ คนไทยเนี่ยสนใจวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมากขึ้นเด็กๆก็จะได้รู้ว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสำคัญกับเขาอย่างไรสำคัญกับการประกอบอาชีพของเขาอย่างไรและก็สำคัญต่อ การเปลี่ยนแปลงโลก ที่เราอยู่นี้อย่างไรครับ
ค่ะ ถือว่าในแต่ละการทำงานในแต่ละก้าวที่อยากจะให้ความสำเร็จในเรื่องของวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นกับเยาวชนกับบุคลากรของประเทศไทยนั้นเป็นความตั้งใจที่สามารถสัมผัสได้จากการพูดคุยเลยทีเดียวทราบมาว่าบัตรเข้าชมในแต่ละพิพิธภัณฑ์นั้นถ้าหากว่ามองในเรื่องของตัวราคาเนี่ยอาจจะไม่เทียบเท่าได้กับองค์ความรู้ที่ได้ราคาณเวลานี้ที่ประชาชนทั่วไปหรือว่าเด็กๆสามารถมาเข้าชมนี้คือจัดเป็นแพ็กเกจหรือว่ามีกระบวนการยังไงในการจัดการในส่วนนี้ค่ะ
ก็ถ้าเข้าชมก็ง่ายที่สุดแล้วครับก็คือเราก็
ค่ะ
ไม่เก็บค่าเข้าชมนะครับสำหรับเด็ก
คืออยากจะให้เข้ามาดูเลย
ก็คือขอให้เข้ามาดูนะครับแต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมีค่าเข้าชมก็แค่50
ค่ะ
บาทเท่านั้นเองแต่ถ้าซื้อ3พิพิธภัณฑ์เลยก็แค่100
ค่ะ
บาท
อืม
นะครับก็คิดว่าเป็นราคาที่เหมาะสม
ค่ะ
แล้วก็อยากที่จะให้หลายๆคนเนี่ยได้เข้ามาสัมผัส
ค่ะ
กับพิพิธภัณฑ์ของเรานะครับ
นั่นคือหนึ่งกลยุทธ์ที่พยายามอยากจะให้ประชาชนอยากจะให้เด็กๆเนี่ยเข้ามารับองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้แต่ก่อนที่จะเข้ารายการได้มีโอกาสพูดคุยก่อนที่จะมารับหน้าที่ในการเป็นท่านผู้อำนวยการขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติจริงๆแล้วเบื้องหลังคือการเป็นครูนั่นเองคำว่าพิพิธภัณฑ์กับคำว่าวิทยาศาสตร์ถ้าหากว่า ณรดาคนนี้นะคะเป็นนักเรียนก็จะมองว่าสองเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆและดูห่างไกลเกินไปจะทำยังไงให้ในฐานะของท่านผู้อำนวยการมีความรู้สึกว่าพิพิธภัณฑ์และวิทยาศาสตร์นั้นเข้าใกล้กับประชาชนได้มากยิ่งขึ้น
อันนี้ก็คงต้องช่วยกันสื่อสารนะครับเพราะผมก็เชื่อว่า
ค่ะ
กรอบความคิดของเราอะเวลาพูดถึงพิพิธภัณฑ์มันก็จะเป็นอะไรที่เก่าโบราณเก็บของสะสม
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องช่วยกันปรับความคิดว่าพิพิธภัณฑ์มันไม่ใช่ที่เก็บของ
ค่ะ
มันเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ชิ้นงานต่างๆที่นำมาแสดงในพิพิธภัณฑ์มันมีเรื่องราว
ค่ะ
มันมีที่มาที่ไปนะครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะมีส่วนที่ทำให้ ผู้ที่เข้าชมเนี่ยได้ลงมือทำด้วยตัวเอง
ค่ะ
การเรียนรู้ก็จะเกิดจากการที่เราได้ลงมือทำที่เราได้เห็นนะครับกระบวนการเรียนรู้ก็จะเกิดขึ้นนะครับได้ทำได้เห็นได้สังเกตได้วิเคราะห์
ค่ะ อืม
แล้วก็สรุปออกมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
นะครับที่จะให้กับการเรียนรู้เกิดขึ้นกับผู้เยี่ยมชมครับ
เรื่องของการเข้าถึงณวันนี้เรื่องของการเดินทางการสื่อสารต่างๆประชาชนรับทราบและรับรู้ได้มากน้อยแค่ไหนคะว่าณตรงนี้มีแหล่งเรียนรู้แบบนี้อยู่และเกิดขึ้นแล้ว
การสื่อสารในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะสะดวกมากขึ้นเนื่องจากว่าด้วยเทคโนโลยีของอินเทอร์เน็ตบ้างโซเชียลมีเดียบ้าง
ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้เราออกไปถึงประชาชนได้มากขึ้น
อืม
สำหรับในส่วนของพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เนี่ยซึ่งอยู่เทคโนธานีเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าการเดินทางและก็การเข้าถึงเนี่ยยังค่อนข้างยากอยู่
ค่ะ
นะครับบางคนก็บอกว่ามันไกลบ้างบางคนก็บอกว่าถนนไม่ดีบ้างแต่ว่าตอนนี้ถนนก็ดีแล้ว
ตอนนี้ถนนเรียบแล้วค่ะ
ครับทีนี้สิ่งที่เรายังขาดอยู่ก็คือระบบขนส่งมวลชน
ค่ะ
นะที่อยากจะพาคนจำนวนมากๆเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมได้เข้ามาเห็น สิ่งดีๆที่ทางพิพิธภัณฑ์ได้เตรียมเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ก็เราก็ยัง อยากจะได้ระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เตรียมเรื่องของรถ shuttle bus
ค่ะ
นะครับเตรียมไว้ให้ซึ่งก็จะออกจากทางพื้นที่ของกองทัพอากาศ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของอนาคตถ้ามีรถไฟฟ้านะครับหรือว่าระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่เนี่ยที่สามารถจะขนคนเข้ามาเยี่ยมชมของเราได้ ก็จะเป็นเรื่องดีจริงๆแล้วแถวนี้มันก็ไม่ได้มีแค่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
ค่ะ
แถวนี้ก็ยังมีหออัครศิลปินนะครับซึ่งก็เลยไปนิดเดียวก็เลยมองว่ามันก็น่าจะเป็นสายแห่งการท่องเที่ยวและเรียนรู้ สำหรับ ประชาชนของคนไทยอาจจะไม่ใช่แค่คนไทยอาจจะเป็นนักท่องเที่ยว
ค่ะ
อาจจะเป็นผู้ที่สนใจ
อืม
นะครับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยนะครับสามารถเข้าชมได้การเข้าถึงพิพิธภัณฑ์การเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีประโยชน์กับคนไทยทุกๆคนมาก
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าเราก็อยู่ในกระบวนการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นอยู่
อืม
ครับ
ปกติเวลาสัมภาษณ์พูดคุยเราก็จะพูดคุยถึงความน่าสนใจจุดเด่นและวิธีการที่จะเดินเข้าไปหาแหล่งเรียนรู้ต่างๆเหล่านั้นแต่ณวันนี้ในมุมมองของใครหลายๆคนคำว่าพิพิธภัณฑ์นั้นมันดูยากแก่การเข้าถึงค่อนข้างมากถ้าหากว่าเรามาพูดคุยกันปกติธรรมดาเราจะทำยังไงให้เรื่องต่างๆเหล่านี้ดูเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้นแล้วสามารถที่จะ ร่วมมือกันพัฒนาให้แหล่งเรียนรู้ต่างๆเหล่านี้ดูเหมือนคนเดินเข้าห้างสรรพสินค้าได้ค่ะ
ก็ คือทำให้มันง่ายก็คือต้องให้เขาเข้าถึงได้ง่าย
ค่ะ
นอกจากพิพิธภัณฑ์ที่เรามีอยู่ตรงนี้แล้ว 3 แห่งเนี่ยนะครับเราก็จะมีพิพิธภัณฑ์ในเมืองอยู่ที่จามจุรีสแควร์
ค่ะ อืม ค่ะ
เราเรียกว่าจัตุรัสวิทยาศาสตร์ ตรงนั้นก็จะเป็น สิ่งที่เรานำนิทรรศการมาเพื่อตอบสนองต่อคนเมือง ตอบสนองต่อกิจกรรมสำหรับโรงเรียนที่อยู่ภายในตัวเมือง นะครับ ตรงนั้นก็เปิดบริการ มานานพอสมควรแล้ว
ค่ะ
และยิ่งไปกว่านั้นเรายังมีสิ่งที่เรียกว่าคาราวานวิทยาศาสตร์
อืม
ซึ่งจะยก
ค่ะ
นิทรรศการยกห้องทดลองยกอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปถึงประชาชนในจังหวัดต่างๆนะในแต่ละพื้นที่ซึ่งก็เดินเราก็ไปกันทุกปี
ในแต่ละพื้นที่เลย ค่ะ
แล้วก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ตรงนี้ก็เลยมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของความสนใจกระตุ้นความสนใจของเด็กๆของครูของพ่อแม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับในการที่จะเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วถ้าเขาเห็นคาราวานของเราเขาสนใจ วันหนึ่งโรงเรียนจัดกิจกรรม หรือว่าเราจัดกิจกรรมเขาก็เดินทางมาดูที่นี่ได้